สวัสดีครับ OHOMAE Channel วันนี้ครับศึก uefachampionsleague รอบรองชนะเลิศเลกแรก จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูจังหวะสำคัญสำคัญของเกมนี้กันนะครับ ถึงฟุตบอลคุณภาพ คือไม่มีทีมจากอังกฤษก็จริงนะฮะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ ที่เราได้เห็นเกมคุณภาพเตะตี 2คือวันอังคารวันพุธเนี่ย ถ้าใครได้ดูต้องบอกเลยว่า ไม่น่าแปลกใจที่เราได้เห็น 4 ทีมนี้มาถึงในรอบรองชนะเลิศนะครับ เมื่อวันอังคารนะครับ bayernmunich เปิดอาริอันซ์อารีนารับการมาเยือนของ realmadrid นะครับ ตัวผมเองก็มีโอกาสบรรยายมาดริดมาสเตอร์สนะครับ ตาซ้ายดูเทนนิสพากไป ตาขวาแอบดูบอลไป ทั้งวันอังคารวันพุธเลย วันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะฮะ ปรากฏว่าโอ้โหเกมบาเยิร์นกับ realmadrid นี่ เข้มข้นนะครับ คุณภาพทันกันจริงๆ แล้วก็แต่ละประตูเนี่ยมันเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ จังหวะที่ไม่ได้เป็นประตูเนี่ย การเล่นเกมป้องกันของทั้งสองทีม จังหวะการหาช่องในการเข้าทำมันเป็นฟุตบอลคุณภาพ เปิดเกมรุก พอสมควรเลย เป็นเกมที่พยายามที่จะหาโอกาสการทำประตูกันอย่างต่อเนื่องนะครับ จริงๆเนี่ยบาเยิร์นมีโอกาสจากลีรอยซาเน่มีโอกาสบุกมา ลุ้นประตูในกรอบเขตโทษของ realmadrid ก่อนด้วยซ้ำซึ่งแฮร์รี่เคนเองก็มีโอกาส แต่ อังเดรลูนินนะครับผมว่าเขาเป็นโกยูเครนที่ เติบโตขึ้นมากับทีมเข้าใจจังหวะการเล่นของทีม แล้วก็ในยุคของอันเช่นี่ผมว่าเขาดีมากนะกับการทดแทนการขาดหายไปของทีโบกูตัวที่คงจะปิดเทอมในยูโรหนนี้ด้วยนะครับ รอบนี้ต้องบอกว่า realmadrid เหมาะสมที่มาอยู่ในจุดนี้ได้จริงๆนะครับ การปราบทีมที่แข็งแกร่งมากๆ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ารอบมาได้ ประตูในนาทีที่ 23 นี่เป็นจังหวะการให้บอลที่ ระดับโลกจริงๆ World Class จริงๆ แล้วอยาก จะต้องบอกว่า ยูโร 2024 หนนี้ที่เยอรมันจะเป็นเจ้าภาพเนี่ย มันเหมาะสมเลยครับ เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ต้องยินดีกับทีมชาติเยอรมันด้วย ที่ได้tonykroos เนี่ยกลับไปประจำการในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง ซึ่งส่วนตัวแล้วผมเชื่อนะ ว่า เยอรมันจะดีขึ้นมากเลย เมื่อมีtonykroos เยอรมันผ่านจุดที่ต่ำที่สุดไปแล้ว และผมเชื่อว่าเยอรมันจะ bounce back กลับมาได้นะในยูโรหนนี้ ตรงกลางอ่ะtonykroos จะเป็นคนที่แบบ เหนือชั้นอ่ะจังหวะการเล่นเกมรับ ก็ดีประมาณนึงแล้ว แต่ความฉลาดในการออกบอลของเขา การมองอ่ะ vision ของเขาในการที่จะออกบอลอ่ะมันสุดยอดจริงๆนะครับtonykroos ได้บอลกลางสนาม มันดูเหมือนเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ แต่เขาสามารถที่จะเหมือนสแกนข้างหน้าเนี่ยว่าช่องใครยืนตรงไหน แล้วบอลทะลุช่องของเขาเนี่ยผ่านทะลุไปที่พื้นที่ว่างมีชี้นิ้วด้วยนะ มีชี้นิ้วบอกด้วยนะว่าเฮ้ยวินนี่คุณไปตรงนี้ดิ ส่วนวินนี่เองก็เคลื่อนที่ได้สุดยอดมาก วินิซิอุสเนี่ยดึงตัวประกบนั่นคือคิมมินแจนะฮะ ดึงตัวประกบแล้วทำให้เขาเนี่ยไม่ล้ำหน้าแน่นอน ถ้าให้วิ่งแข่งเนี่ย วิ่ง100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งครับคิมมินแจไม่มีทางวิ่งทันวินิซิอุสจูเนียร์ แล้ววินนี่วิ่งยังไง วิ่งดึงตัวประกบ ลงมา ตามเข้ามา แล้วก็ค่อยวิ่งกลับไปที่พื้นที่ที่เขาจะเข้าโจมตีโอ้โหเรียกว่า มันเป็น world class ของเยอรมันเชื่อมกับ world class ของบราซิเลียนโอ้โห มันสุดจริงๆครับประตูนี้ ยิงจังหวะแรกเฉียบคม มันเป็นจังหวะที่สมบูรณ์แบบทั้งการให้บอลวิสัยทัศน์ในการออกบอลน้ำหนักบอล การเคลื่อนที่ของวินิซิอุสที่เข้าไปในพื้นที่อันตรายแล้วก็แปสวนตัวผู้รักษาประตูระดับมานูเอล นอยเออร์เสียบมุมประตูเข้าไป เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับที่ realmadrid ขึ้นนำก่อน1-0หลังจากนั้นบาเยิร์นก็มีโอกาสจากฟรีคิกของแฮร์รี่เคนในครึ่งแรกนะฮะครึ่งหลังเนี่ย realmadrid ก็มีลุ้นจากประตูของจากจังหวะการเข้าทำของ tonykroos เหมือนกันนาที 50 นะฮะเปลี่ยนเป็นประตูที่ 2 ไม่ได้ แต่ว่าประตูตีเสมอของ บาเยิร์นก็ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ ลีรอยซาเน่เนี่ยขึ้นมาลากทางขวา จี้ใส่เฟอร์ลองแมนดี้ จี้ใส่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์1-1ซึ่งมันไม่ง่ายสำหรับผู้เล่นในเกมรับนะฮะแมนดี้ต้องรับมือไปเต็มๆอยู่คนเดียว เกมนี้ไม่ได้ใช้คามาวินก้าเล่นแบ็กซ้ายนะใช้เฟอร์ลองแมนดี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีโรดิโก้เนี่ยลงมาช่วยซ้อนช่วยป้องกันอีกคนหนึ่ง พอเป็นสถานการณ์1-1ปุ๊บเนี่ย ลีรอยซาเน่ลากจี้เข้าหาเลยครับ ลากจี้เข้าหาแล้วก็ตัดเข้าซ้ายด้วยความเร็วที่มีมากกว่าตัดปุ๊บยิงปั๊บเลยอ่ะ ยอดเยี่ยม ลีรอยซาเน่ กับจังหวะนี้ที่ทำให้ทีมได้ประตู ตีเสมอครับบาเยิร์นตีเสมอเป็น 1-1 ก็จะเห็นว่าเฮ้ยฟุตบอลเยอรมันเนี่ยวันนี้มาอยู่ในจุดนี้ไม่แปลกจริงๆถ้าดูบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้จะเห็นเลยว่า คุณภาพสูงนะ เลเวอร์คูเซ่นจะไร้พ่ายจบฤดูกาลเนี่ยแต่บอลเยอรมันคุณภาพสูงมาก หลังจากนั้นเนี่ยลูคัส วาสเกสเสียท่าให้กับจามามูเซล่านะครับ ทำให้บาเยิร์นได้จุดโทษ แล้วแฮร์รี่เคนก็ยิงเข้าไปยิงไปทางซ้ายมือของตัวเองนอยเออร์พุ่งไปทางขวามือของแฮร์รี่เคนเข้าประตูไป จากที่ตามหลัง บาเยิร์นแซงขึ้นนำ 2-1 แต่หัวจิตหัวใจของผู้เล่นมาดริดไปเยือนที่เยอรมัน ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรเลยฮะ มีจังหวะสวยๆที่ลูก้าโมดริชลงมาเป็นสำรองนะหยอดเข้าไปให้วินิซิอุสมีโอกาสได้ยิงแต่ไปติดเซฟนอยเออร์ทีหนึ่ง หลังจากนั้นที่ 81 ความสามารถเฉพาะตัวของวินิซิอุสลากจี้เข้าหาแล้วก็ให้บอลไปที่โรดริโก้ โรดริโก้เล่นงานคิมมินแจอีกแล้วนะครับ จำได้ไหมฮะว่าประตูแรกเนี่ย วินิซิอุสเนี่ยเล่นงานคิมมินแจด้วยการ ใช้ความเร็ว เอาชนะคิมมินแจ คราวนี้เนี่ย จะหมดเวลาแล้วไม่ถึง10นาทีนะฮะโรดริโก้บังบอลแล้วพลิกด้วยความคล่องตัว อันนี้เนี่ยเป็นการพลิกใช้ความคล่องตัว หมุนหนีคิมมินแจสุดท้ายคิมมินแจต้องมาขวางแล้วก็ฟาวล์ครับ ทำให้บาเยิร์นเสียจุดโทษ พอบาเยิร์นเสียจุดโทษปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า realmadrid มีโอกาสลุ้นตามตีเสมอและวินิซิอุสจูเนียร์รับหน้าที่สังหารไม่พลาดยิงเข้าไป ไปคนละทางนะครับสำหรับมานูเอล นอยเออร์เท่ากับแมตช์นี้มีฝั่งละ1จุดโทษวินิซิอุสซัดคนเดียว2ประตู จบไปครับเกมเลกแรก 2-2 ไม่มี away goal นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง realmadrid จะเล่นในบ้านเจอกาดิสในเกมลาลีกา บาเยิร์นจะบุกไปเยือนสตุตการ์ดนะ realmadrid ก็จ่อแชมป์ลาลีกา ใช่ไหมในขณะที่บุนเดสลีกาเป็นของเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วตอนนี้ในลีกนะฮะ realmadrid มี84คะแนน บาร์เซโลนามี73คะแนนเหลือ5นัดสุดท้าย5 35แต้มที่บาร์ซ่าจะเก็บได้มากสุด ก็คือ88คะแนน ตอนนี้ realmadrid ต้องการอีกเพียงแค่5แต้มเท่านั้นชนะ2นัดได้แชมป์ลาลีกาเลยนะครับ ในขณะที่อีกหนึ่งทีมจากเยอรมัน borussiadortmund ครับ ดอร์ทมุนด์เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ในลีกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะปารีสเนี่ยแบเบอร์ คว้าแชมป์ลีกเอิงเป็นเรื่องพื้นฐาน หลังจากนั้นเนี่ย ปารีสก็มักจะต้องมาเน้นตรงนี้แหละ ในรอบรองรอบ8ทีม uefachampionsleague เนี่ยว่าจะไปได้ถึงตรงไหน คนนี้นำทีมโดยหลุยส์เอนริเก้นะครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนหน้าเป้าเลยมิออสมันเดเบเล่เป็นปีกขวาบราดี้บาโคล่านี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองเล่นปีกซ้ายนะครับ ไซเมรี่มิดฟิลด์ตัวกลางหัวใจสำคัญเล่นดีคนนี้เล่นดีวิตินยา ดวลกับทีมของเอเดนเตซิชแต่ว่าดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านครับนี่คือ Yellow Wall สุดยอดจริงๆอ่ะ คือผมอ่ะ เป็นแฟนหงนะ ผมเห็น Yellow Wall ของดอร์ทมุนด์แล้วเห็นทีไรก็ขนลุกทุกทีสุดยอด นะฮะ คือหลังจากที่พวกเขาชนะมาดริดได้ 4-2 อ่ะก็มีของแล้ว คนนี้เจอปารีสแซงต์แชร์กแมง จัดเจดอน sancho เล่นปีกขวาเลย คาริมเบเดมี่เล่นปีกซ้ายตัวจี๊ดทั้งคู่วิ่งเร็วทั้งคู่ปีกซ้ายขวานะฮะ นิโคลัสเวอร์คุกเล่นหน้าเป้ายูเรนบรันต์เป็นเบอร์10ห้องเครื่องตรงกลาง2คนเนี่ยเอาเอมเรชานจับคู่กับมาเซลซาบิเซอร์นี่คือ ขุมกำลังของดอร์ทมุนด์กับเกมนี้ที่รับมือปารีสแซงต์แชร์กแมง ส่วนเอียนมาเซนที่ยืมจากเชลซีเล่นแบ็กซ้ายตัวจริงนะฮะชลอตเตอร์แบ็กนี่จับคู่กับแมตต์ชูเมลดอร์ทมุนด์เนี่ยนะฮะ ก็เรียกว่าวันนี้มันเป็นวัน จะเรียกแจ้งเกิดได้ไหมของจาดอน sancho มันไม่ใช่แจ้งเกิดเขาแจ้งเกิดกับดอร์ทมุนด์ไปแล้วอะ แต่เขาไปแจ้งดับกับแมนยูนะฮะ แล้วมีประเด็นปัญหากับ กุนซือเอริกเทนฮากเนี่ย ตอนนี้เนี่ย พอ sancho เล่นได้แบบนี้เนี่ย มันเป็นข่าวดีของแมนยูนะ ถ้าเทนฮาก ดึง sancho กลับไป แล้วก็ดึงศักยภาพของเขาในชั่วโมงนี้เหมือนกลับไป เหมือนเป็นเทียนที่ไฟดับไปแล้วอะ แล้วตอนนี้กลับมาจุดใหม่อะ sancho แล้วกลับไปหาเทนฮาก จะดับใหม่หรือจะยังคงสว่างต่อไป น่าสนใจฮะแล้ว sancho เร่งฟอร์มช่วงนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งคือจะทันโอกาสไปยูโร กับทีมชาติอังกฤษหรือเปล่าตรงนั้นเนี่ยมีโบโยซาก้าแล้วเล่นปีกขวา sancho เล่นได้หมดขวาซ้าย ใช่ไหมมีแจ็คกรีลิชฟิลโฟเดนใช่ไหมยารอดโบเว่น แต่ส่วนตัวลึกๆนะผมว่าเฮ้ยสู้ได้ sancho เนี่ยสู้กับนักเตะเหล่านั้นเพื่อที่จะลุ้นติดทีมชาติได้ถ้านัดที่2ไปเยือนที่ปารีส sancho เล่นดีแบบนี้อีกนะ ไม่แน่เผลอๆเข้าชิงขึ้นมาอะไรเงี้ยนะไปโชว์ฟอร์มดีในนัดแมตช์รอบชิงชนะเลิศขึ้นมา น่าสนใจ sancho น่าจะเป็นประโยชน์กับทีมชาติอังกฤษไม่น้อยเหมือนกันกับคุณภาพของเขา ตัวรุกของ ทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็เรียกว่าแน่นอนพอมีเอ็มบัปเป้เป็นความหวังในแดนหน้านะ แต่ว่าเล่นไปเล่นมา35นาทีเท่านั้นแหละ นิโก้ ชลอตเทอร์เบกเปิดยาวขึ้นหน้ามานิคลาส โวคุกจับบอลลงพื้นได้อย่างยอดเยี่ยมนิ่มๆเลยครับแล้วก็ยิงเข้าเสาแรก นี่แหละ แน่นอนความเฉียบคม แล้วก็จังหวะที่มันลงตัว ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับ borussiadortmund แล้วก็นำแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะมาอุดด้วยนะ โอเคมันมีจังหวะที่ปารีส เล่นได้ดีแล้วก็หาโอกาสได้โดยเฉพาะในครึ่งหลังครึ่งแรกเป็นครึ่งที่ปารีสเล่นไม่ดีนะ psg ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน ครึ่งหลังเนี่ยดีขึ้นทำให้โอกาสโดยเฉพาะจังหวะยิงชนเสาสองเสาเลยอ่ะใน action เดียวอ่ะ เริ่มจากคีเลียน เอ็มบัปเป้ก่อน เอ็มบัปเป้นี่รับบอลมาจากราฟาคิมี่นะ เบี่ยงตัวยิงเข้าเสาไกลไหมไม่เข้าชนเสาบอลกลับมาให้เอ็มบัปเป้อีก แล้วก็หาจังหวะยิงอีกติดบล็อก แล้วอาคิมี่ก็ยิงอีกชนเสาอีกฝั่งหนึ่งชนมันทั้งเสาขวาเสาซ้ายเลยครบเลย <laughs> ไม่ได้ประตูฮะปารีส ไม่ได้พกดวงจากฝรั่งเศสมาด้วย หลังจากนั้นก็โอกาสที่จะลุ้นในกรอบเขตโทษก็พอมีครึ่งหลังแต่จังหวะสวนของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ถือว่าอันตรายในหลายๆจังหวะนะ โดยเฉพาะ จังหวะการตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินนำเข้าจากพรีเมียร์ลีก นะ จังหวะที่นิคลาส ฟูลคุกเนี่ย โดนผลักนะส่วนตัวผมอะ ฟาว คือนักบอลกันมันจะ take ตัวขึ้นโหม่งอะโดนผลักนิดนึงอะมันเสียจังหวะไงมันถลำ เลยไม่ได้โหม่งอะ ลูกนั้นน่าจะฟาวน่าจะเป็นจุดโทษของ borussiadortmund น่าจะได้ลูกที่2แต่ดอร์ทมุนด์ไม่ได้ ไม่เป็นไร จบเกมเนี่ยโหนักบอลดอร์ทมุนด์ไปนั่ง อยู่หน้ากรอบเขตโทษนะหน้า Yellow Wall โอ้โหสุดยอดบรรยากาศ คือมันเป็นการซึมซับ ไปขอบคุณแฟนบอลไปคารวะแฟนบอล สุดยอดครับนี่คือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศที่อารมณ์ความเข้มข้นของแฟนบอลเนี่ย มันลึกกับทีมจริงๆอ่ะดอร์ทมุนด์เนี่ยนะได้มีบรรยากาศบุนเดสลีกา2สนาม ทั้ง ที่อาริอันซารีนาของ bayernmunich นะ รวมไปถึงการที่เล่นใน Signal Iduna Park ของดอร์ทมุนด์เนี่ยมันทำให้ เข้มข้นมากสำหรับเกมเลกแรกดอร์ทมุนด์จะเจอกับเอาส์บวกในบุนเดสลีกาก่อนจะกลับไปเยือนปารีสที่ฝรั่งเศสนะ ในขณะที่เกมปารีสแซงต์แชร์แมงกับนีสที่เขาเลื่อนการแข่งขันให้เลยอ่ะ เนี่ย พอมันเอาตรงมันไม่ใช่ลีกแบบพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยนะ เขาเต็มที่เลยอ่ะสนับสนุนให้ทีมในลีกเขาเนี่ย ลุยเต็มที่ในฟุตบอลยุโรปเดี๋ยวต้องดูว่าจะเกิดผลแค่ไหนดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่ที่5นะครับใน บุนเดสลีกามี57คะแนน สิ่งที่พวกเขาทำหลังจากชนะปารีสได้เนี่ย มันเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองแต่ทางอ้อมด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ ยืนยันแล้วว่า uefachampionsleague ในฤดูกาลหน้าเนี่ย มันจะมีค่าสัมประสิทธิ์จากผลงานในฤดูกาลนี้เบียดกันตอนก่อนหน้านี้อิตาลีเยอรมันอังกฤษ ล่าสุดหลังจากที่ bayernmunich เสมอและ borussiadortmund ได้ชัยชนะ 100% เต็มแล้วนะครับ หมดสิทธิ์สำหรับอันดับ5ของพรีเมียร์ลีกแล้วท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่มีสิทธิ์แล้ว ตอนนี้สิทธิ์อยู่ที่อันดับที่5ของเยอรมันแล้ว และ borussiadortmund อยู่ตรงนั้นนะฮะ แต้มดอร์ทมุนด์เนี่ย ตามมาเบไลป์ซิกอยู่5คะแนน ไม่ต้องตามก็ได้อยู่ที่5เนี่ยแหละไปเน้นในแชมเปี้ยนส์ลีกเลย ส่วนทีมที่ตามมาแฟรงก์เฟิร์ตตามพวกเขาอยู่ เยอะ ขาดลอยอ่ะตอนนี้45กับ57ไล่ไม่ทันแล้วดอร์ทมุนด์คงได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกอันดับที่5ในฤดูกาลหน้านะฮะ ดังนั้นเนี่ย เชื่อว่า กลางสัปดาห์ ไม่ได้เลื่อนการแข่งขันแบบปารีสก็จริงนะฮะแต่เจอเอาส์บวกคง rotation พอสมควรก็จะบุกไปเยือนที่ฝรั่งเศส ดังนั้น สัปดาห์หน้านะครับน่าสนใจฟุตบอล uefachampionsleague เราจะได้รู้แล้วว่าคู่ชิงจะเป็นใครนะครับ ก็จะดวลกัน ในคืนวันที่ 7 และ 8 พฤษภาคมนะเพื่อ หาทีมที่ผ่านเข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศของศึก uefachampionsleague กันอ่ะนี่คือจังหวะสำคัญและเรื่องราวที่นำมาฝากกันจาก 2 แมตช์ที่ ลงเล่นกันไปในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ หลังจากที่ได้ชัยชนะไปเนี่ยสถิติของจาดอน sancho นะดอร์ทมุนด์เนี่ย sancho เนี่ยเลี้ยงบอลสำเร็จ 12 ครั้งในการเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะ ซึ่ง มากที่สุดในแมตช์ uefachampionsleague ในฤดูกาลนี้นะครับ แมตช์รอบรองชนะเลิศ ที่ลากเลื้อยกันอุตลุดขนาดนี้โดยนักเตะคนเดียวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีลิโอเนลเมสซี่เคยทำได้ปี 2008 วันนั้นเจอแมนยูเลี้ยงผ่านผู้เล่นแมนยูทั้งหมด 16 ครั้ง เป็น most record เลยสถิติสูงสุด เหตุการณ์เกิดขึ้น ปี 2003-2004 นะฤดูกาลนั้น ปีที่ยืมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวัย 24 ปี sancho จ่ายบอลสำเร็จ 45 ครั้ง แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมได้มากที่สุดนะ จับบอลมากสุดวิ่งเยอะด้วย ครบทุกอย่างจริงๆแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ เป็นการ reborn กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ของ จารอน sancho เลยนะฮะตอนนี้ แฟนแมนยูรวมไปถึงริโอเฟอร์ดินานด์ตอนนี้ตั้งคำถามแล้วว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเอริกเทนฮากกับ จารอน sancho ปีหน้าจะยังไงต่อไปถ้ากลับไปเป็นนักเตะตัวหลักแมนยูนะ sancho ปีกขวากานาโชปีกซ้ายนะเฮ้ยปีกลงตัวเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นหรือเปล่าร่วมลุ้นกันต่อไปครับ นี่คือทั้งหมดที่วันนี้หยิบนำมาพูดคุยกันนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ของเราได้นะครับทาง OHOMAE Channel วันนี้ผมกอล์ฟณรงค์ฤทธิ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ